กยศไปด้วยพร้อมๆกันนี่คือสิ่งเจ็บปวดของพี่น้อง สามสิบปีแล้ว ที่ตัวผม และคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ ต้องตกอยู่ในวงโคจรชีวิตแบบนี้ การแก้ปัญหาชีวิตที่ถูกกังขังของพวกเรา จึงไม่ใช่แค่การขึ้นค่าแรง ไม่ใช่แค่บัตรคนจน ไม่ใช่แค่ความเมตตาจากชนชั้นนำเท่านั้น แต่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างทางสังคมทั้งระบบครับพี่น้อง เราต้องเปลี่ยนทุกอย่างไปพร้อมๆกัน ทั้งเรื่องปลดล็อกอำนาจ เพื่อสร้างการเจรจาต่อรองร่วม โดยการรัฐต้องรับรองอนุสัญญา ไอ เอล โอ ฉบับที่ แปดเจ็ดเก้าแปด ว่าด้วยเรื่องสิทธิในการรวมตัว และการเจรจาต่อรอง เพิ่มความคุ้มครองก็ต้องทำ และสิ่งสำคัญเลยก็คือ เราต้องผลักดันให้ประเทศนี้เป็นประเทศที่มีระบบรัฐสวัสดิการครับพี่น้อง แค่มือผม และทีมงานพรรคก้าวไกลไม่กี่มือ ไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนสังคมนี้ได้ พวกเราต้องการมือของพวกคุณ มือของพวกคุณทุกคนเท่านั้น ที่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลง ทุกคนที่อยากทลายโครงสร้างสังคมอายุติธรรม ทลายกรงขัง ที่เขาสาปให้พวกเรา ต้องทำงานหนักทั้งชีวิต เปลี่ยนชีวิตของพวกเรา ให้มีเสรีภาพ ในการเลือกใช้ชีวิตได้มากขึ้น หากชีวิตของทุกท่าน เป็นเฉกเช่นเดียวกับชีวิตของพวกผม ขอจงแปรเปลี่ยนความคับแค้นนี้ เป็นพลัง มาร่วมกันปฏิวัติเปลี่ยนแปลงสังคม เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปด้วยกัน มาร่วมกันสร้างสังคมใหม่ มาร่วมกันสร้างโลกใบใหม่ โลกที่ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันครับพี่น้อง สิ่งที่สำคัญก็คือ พวกเราทำงานอย่างหนักมาชั่วชีวิต เงินภาษีที่พวกเราจ่าย